ต้องเริ่ม แบ่งเรื่อง
อืม
มันแนวตั้ง
อืม แนวนอน ครับสวัสดีครับทุกคนครับ เป็นขาตั้งถังขยะนะครับตัวนี้นี่ครับราคาเดียว จะนำมาทำกันวันนี้นี่คือเป็นโครงตั้งของถังขาถังขยะ นะครับ ท่อ พี วี ซี อ๋อบับเบิ้ลเรียบร้อยนะครับ บับเบิ้ลเรียบร้อย หนึ่งชุดนี่ประกอบด้วยแผงนี้ครับผม
เห็น เห็นมีจำนวนคนปะ
ไม่เห็น อ๋อเห็น
เห็นปะข้างล่างมีปะ
อ่าเห็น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 อ่า นี่ครับหนึ่งชุดประกอบด้วยนี้
สวัสดีทั้งห้าท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับมันเป็นโครง
ขอบคุณไลค์ด้วยค่ะหนึ่งไลค์แล้ว
ขอบคุณมากครับ โครงถังนี่ครับ หนึ่งชุดเนี่ยประกอบด้วย
วันนี้เราจะมารับออเดอร์นะคะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ วันนี้เราจะมารับออเดอร์เพิ่มนะคะ ออเดอร์ถังขยะค่ะ เป็นขาตั้งถังขยะค่ะ ทำจากท่อ พี วี ซี
ตัดเลยดีกว่า
คือสามารถ
กลัวเสียเวลา
ทุกคนดูรู้เรื่องไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินไหม
เหลือสอง
สวัสดีครับ
ตอนนี้ตอนนี้เหลือสองท่านค่ะ แล้วก็มี แล้วก็มีไลน์หนึ่งไลน์ด้วยนะคะ มาสี่ท่านแล้วค่ะ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามารับออเดอร์นะคะ ออเดอร์ถังขยะ ขาตั้งถังขยะค่ะ
นี่ครับประกอบด้วยแผงขาอันนี้เป็นแผงขา นี่ เป็นแผงขา เนี่ยครับ แผงขา นี่หนึ่งชุดครับผมนี่ สี่ นี่เป็นตัวล็อก นี่เป็นตัวล็อก หนึ่งชุดนี่ แผงขาสองอันนะครับผมนี่ราคาเดียวหมดเลยนะครับตอนนี้วันนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้นครับผมนี่ เหลือ เศษการผลิตเต็มเลยนะครับผมตัวนี้ นี่สองคู่ ตัวนี้ก็เป็นท่อสั้น สี่อันครับผม แล้วตัวนี้เป็นความยาว เจ็ดสิบห้าเซน เก้าสิบเซนครับนี่ ความยาวเก้าสิบเซน ลองประกอบกันเลยนะครับผมเนี่ยครับใช้งานง่ายนะครับผม ต้องเสียบแนวตั้งให้ดู ต้องเสียบเสียบแนวตั้งให้ดู
ยกเหรอ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีไซส์อะไร
ไซส์ อันนี้เป็นไซส์ไซส์ L ไซส์ L
มีกี่ไซ ส์
มีทั้งหมดสามไซส์ ไซส์ L สูง เก้าสิบ ไซส์ M สูงเจ็ดสิบห้า เฮ้ยไซส์ไซส์ M สูงเก้าสิบ ไซส์ L ไซส์ L สูงเก้าสิบไซส์ S สูงเจ็ดสิบห้า ไซส์ L ไซส์ L สูงเก้าสิบไซส์ M สูง เจ็ดสิบไซส์ S สูงห้าสิบ
อันนี้สูงแบบประมาณว่า ถึงเอวเลย
เก้าสิบเซน เก้าสิบเซน
หนึ่งสอง
ตัวนี้
เดี๋ยวลองใส่ถุงถุงขยะให้ดูด้วยนะ
ถุงดำ
ใส่ถุงขยะแล้วก็มีกิฟต์ล็อกด้วยนะคะ วันนี้เรารับออเดอร์นะคะ รับออเดอร์เพิ่ม ปกติเราจะมีสามไซส์นะคะ ไซส์ S M แล้วก็ L ไซส์ M สูงประมาณเท่าไหร่
ไซส์ M
เอาไซส์ S ไซส์ S ก่อน
ไซส์ S สูงห้าสิบ ไซส์ M สูงเจ็ดสิบไซส์ L สูง เก้าสิบ
ลองวัดให้หน่อย ลองวัด ลองวัดได้ไหมไซส์ อันนี้คือไซส์ L เนาะ
นี่ L เก้าสิบ
อ่าถ้าถ้า S อะ ถ้า S จะสูงประมาณไหน
ไซส์ S ไซส์ S สูง ห้าสิบ
ห้าสิบ
ไซส์ S สูงประมาณห้าสิบ นี่ไซส์ S ไซส์ S สูงประมาณห้าสิบ
ครึ่งหนึ่งของไซส์ L เลย
ห้าสิบกับเก้าสิบ นี่คือไซส์ L นี่คือเจ็ดสิบนี่ไซส์
ไซส์ M อะ
M เจ็ดสิบ
ขายราคาเท่าไหร่ ปกติ ปกติราคาใน Shopee ราคาเท่าไหร่
สามร้อย
ไซส์ S ขายเท่าไหร่
ไซส์ S ขายสองเก้าเก้า
ปกติไซส์ S
สองเก้าเก้า
สูงห้าสิบเซน สูงห้าสิบเซน ใน Shopee นะคะ ร้านเราขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ
เก้าเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้า
เก้า
ถ้าไซส์ M
ไซส์ M
ไซส์ M สูงเท่าไหร่
สูงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
สูงเจ็ดสิบ
ราคาเท่าไหร่
ราคา ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า
สามร้อยห้าสิบเก้า ไซส์ M ราคาสามร้อยห้าสิบเก้า
ใช่
ไซส์ L
ไซส์ L สามร้อยแปดสิบเก้า
สามร้อยแปดสิบเก้า นะคะ วันนี้เรารับออเดอร์เพิ่มนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นให้ราคาพิเศษนะคะ ราคาเดียวเท่านั้น เลือกได้เลยค่ะ S M L แต่ว่า ให้ราคาพิเศษราคาเดียวเท่าไหร่
สองร้อยเก้าเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า ตัวใหญ่ตัวนี้ไซส์ L เนี่ยค่ะ ตัวเท่า เท่ามัว ไซส์ L นะคะ ตัวนี้ก็ได้ราคาเดียวกันนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ไซส์ L ตัวนี้ใส่ถัง ใส่ถังน้ำหกลิตรได้
เป็น
ได้เยอะเลย
เกือบ สิบห้าใบ
สิบห้าใบ
อืม
ถ่ายเอง
เนี่ย เนี่ยเป็นโครง พี วี ซี ใช้ลืมนะครับตัวนี้ครับผม จะไปใส่ขยะรีไซเคิลกัน นะครับถุงตั้งแต่ใช้ตั้งแต่ยี่สิบแปดนะครับผมยี่สิบแปดนิ้วขึ้นไป ความยาวพับปากเอา เป็นท่อ พี วี ซี แบบหนานะครับตัวนี้เป็นแบบหนา ก็ครึ่งนิ้วสี่หุ่นนะครับตัวนี้ นะครับ
ใครสนใจโอนเข้าบัญชีเลยเดี๋ยวฟังดู
ใครสนใจตัวนี้นี่คือโอนเข้าบัญชีเลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดให้นะครับตัวนี้ครับมีส่งกันเลยนะครับผมปกติก็ส่งกันทุกวันอยู่แล้วเนี่ยครับส่งใบครับผม
แล้วส่งสลิป มาที่
แล้วก็ส่งสลิปมาที่เพจ
เพจ ดี ไอ วาย by Uncle หนุ่ย
ดี ไอ วาย by Uncle หนุ่ยได้เลยนะครับผม
<laughs> เดี๋ยวหาเพจให้แป๊บนึง
นี่ครับโรงเรียนนิยมไปใส่เป็นถังขยะรีไซเคิลกันนะครับผมเนี่ยสามไซส์นะครับผมมีสามความสูง เนี่ยครับเพจ เนี่ยครับ
โอนเสร็จ โอนแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหม
โอนแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าแล้วก็ระบุไซส์
ค่าส่ง
อ่า
ระบุไซส์ที่ต้องการ
ใช่
แล้วก็แจ้งที่อยู่มาที่ส่งข้อความมาที่เพจหรือไม่ก็
อืม ใช่อืม
ไลน์
เนี่ยครับจุก เหมาะกับการนำไปใส่ขวด น้ำดื่มรีไซเคิลกันแล้วก็โยนลงเนี่ยถังดำ วิธีแกะออกจากวิธีแกะนะครับผมเนี่ย ดึงตัวนี้ออก นะครับ แกะเอาถุงออกเขาจะออกข้างล่าง ก็หยิบออกเลย นะครับ นี่ครับจะปักหมุด ข้างล่างนะครับผม นะครับวัสดุ หนานะครับตัวนี้ ช่วงนี้ขายดีมากก็คือเอาไปใส่เป็นขวดพลาสติกกันนะครับผมเนี่ย แล้วก็จะมีพวก แปรรูปนะครับผมผลไม้นำไปใส่เปลือก ขยะน้ำหนักได้ครับตัวนี้ครับผม คนใช้งานกัน ใช้ดีนะครับจึงบอกเพื่อน นะครับ แข็งแรง เนี่ยถุงดำอ่ะเป็นถุงหนานี่ก็แข็งแรงเลยนะครับผม ใส่ถุงดำแบบหนานี่คือรับน้ำหนักได้เลย นี่ข้อต่อเขา เนี่ยครับฐานล่างเราก็จะเชื่อมติดไว้ให้เลย นี่
อ๋ออ๋อ เขาฟังเหรอ
เนี่ยครับผม นี่
เลขบัญชี ไม่พูดเหรอ
เนี่ยครับ อืมว่าโค้ดกันนะครับผมนี่ครับ เป็นลานครับผม เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ เอาอันนี้อันนี้
อืม เนี่ยครับผม นี่เลขบัญชีนะครับผมเนี่ยครับ มีแค่เฉพาะวันนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม
ขยับลงไปให้เห็น คิว อาร์ code หน่อย ขยับให้เห็น คิว อาร์ code
นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเฉพาะวันนี้นะครับผมเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่งสามสิบบาทนะครับผมนะครับ มันมีส่งกันทุกวันอยู่แล้วครับตัวนี้ส่งวันไหวนะครับผม
นึกว่าไม่ไม่นึกว่าไม่คิดค่าส่ง
เขาบอก อ่ะ
บทรอบแรกบอกว่าส่ง ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ทุกไซส์
ทุกไซส์ครับผม
ไม่ได้บอกว่าค่าส่งด้วยถ้ารวมค่าส่งด้วยเท่าไหร่สองร้อยสามร้อยยี่สิบเก้าอ่ะ
ใช่ประมาณสามร้อยยี่สิบเก้า ส่งนี้ก็คือมัน มันน่าจะประมาณเนี้ย
ถ้าส่งจริงประมาณห้าสิบ
หกสิบสี่
หกสิบ
หกสิบสี่ นั่นแหละ
ก็แต่แต่คิดค่าส่งแค่สามสิบแต่ส่งจริงหกสิบ
ใช่คิดค่าส่งแค่สามสิบ ส่งจริงหกสิบ มันได้เปล่าเลยคนได้โครงตัวนี้ไป
แข็งแรงมากเลย
แข็งแรง อ๋อนี่ออกนะ
อ๋อโอเค
นี่
วางตั้งนานแล้ว
นี่ นี่
โอเค
แข็งแรงครับตัวนี้
ไลน์
นี่ครับ สามทางก็ใช้แบบหนาหนาทุกตัวนะครับตัวนี้ครับแข็งแรง กรอบติดกาว นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากันนะครับผมเนี่ยเป็นโค้ง เนี่ยถุงถุงดำเวลาเราเลือกเลือกแบบหนานะครับผมเนี่ยครับมันจะมีผลต่อการรับน้ำหนักพอเราใหญ่แล้วเนี่ยครับผมนี่ เลือกแบบตัวหนา เนี่ยครับ ใส่ตั้งแต่ไซส์ยี่สิบแปดนิ้วขึ้นไปนะครับปากกว้างพับปากเอาแล้วก็ความยาวก็พับปากขึ้นได้มีตัวคลิปล็อกเป็นสองตัวนะครับ เป็นตัวคลิปล็อกนะครับ เป็นตัวคลิปล็อก นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไซส์ L นะครับเนี่ยถุงมันก็จะลอยนิดนึง นี่ไซส์ L เนี่ยครับ ไซส์ L ถุงก็จะลอยมันจะมีไซส์ถุงอยู่ที่เราเลือกถุงขยะนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เป็นท่อ พี วี ซี ครับผม
ไปเก้าตรงนี้
โอเคไหม อ่ะ
ราคาเท่าไหร่
สองเก้าเก้า อ่า
ไม่ต้องบอกราคาหน้าดีกว่า
อ่ะ
บอกแต่ในคลิปไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกในนี้
อ่าไม่ต้องบอกหน้าบอกข้างใน อืมเพราะมันแค่วันนี้วันนี้อ่า
แค่วันนี้วันเดียว
อ่าวันนี้วันเดียว
ถึงกี่โมงหกทุ่ม
ถึงก็หกเที่ยงคืนนั่นแหละอืม
เที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืนส่งพรุ่งนี้
อืม ได้
รวมได้ไหม
อืม
รวมส่งพรุ่งนี้
ใช่
เท่านั้น
เท่านั้น
ใครได้ดูวันนี้ก็โชคดีแล้วก็ ใครโอนวันนี้ก็โชคดีที่สุดเพราะว่าเราไม่เคยขายราคานี้ ไม่เคยขายราคานี้เราขายใน Shopee สามร้อย ถ้าไซส์นี้เลยเราขายที่สามร้อยแปดสิบเก้าไม่เคยลดราคาแพงกว่านี้ใช่ไหม ลดลดแค่โปรของ Shopee เท่านั้นไม่เคยลด
ใช่ ลดแค่โปรของ Shopee
เพราะว่า
ขายดีมากคน
ท่อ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 อย่างหนาอย่างดีข้อต่ออย่างหนาอย่างดี ข้อต่ออย่างหนาอย่างดีแข็งแรง
ใช้ลืม ลืมว่าใช้อยู่
ใช้ลืมด้วยลืมไปเลย
ใช่ลืมไปเลยลืมว่าใช้อยู่
ใช้ลืมไปเลยลืมไปเลยว่าได้ใช้
อืม โรงเรียนก็ไปใช้กันเยอะ
ลืมไปเลยว่าได้ใช้ มีลูกค้าเอาไปใส่ อะไรนะเปลือก มะม่วง เอาไปใส่เสื้อผ้าเอาไปแยกเสื้อผ้า ไปแยกเสื้อผ้าแยกไซส์เสื้อผ้าเพราะว่ามันจะมีกลิ่นเล็ก แล้วก็ไปใส่ขวดได้ขวด ขวดน้ำ ขวดเปล่า ไปแยกขยะได้ไม่แยก
ใช่แยกขยะได้เอาไปแยกขยะ
เกินแปดนาทีแล้วสามารถที่จะ แล้วตอนนี้กี่นาทีละ
โอเคแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยอ่าเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดนาที
อืมโอเค
โอเค
โอเคครับแล้วเจอ
ก็ถ้าใครสำหรับคนที่โชคดีวันนี้ก็โอนมาก่อนเที่ยงคืน
อืม
ก็พรุ่งนี้เราก็ส่งให้ ถ้าเลยเที่ยงคืนไปก็
ทุกไซส์ราคาเดียวนะครับผม
ราคาเดิม
อืม
อยากได้ไซส์ไหนแจ้งมาเลยตอนที่ปิด
อืมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ